สวัสดีครับ หมอตีนะครับ นายแพทย์พิสุทธิ์ ปิยกิรติกุล จาก Dr. Story Clinic ก็สำหรับวันนี้มีอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่ถามว่าการช่วยตัวเองบ่อยๆทำให้เราเสี่ยงเป็นซึมเศร้าไหม ก็ขอตอบก่อนนะฮะว่าคำถามเนี่ยมันมีส่วนจริงนะครับ โดยกลไกของมันก็คือถ้าหากเราช่วยตัวเองบ่อยๆเนาะคำว่าบ่อยเกินไปคือขนาดไหน ก็คือการช่วยตัวเองบ่อยจนรู้สึกว่าหมกมุ่น จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่ทำให้เราไม่สามารถประกอบกิจได้อย่างเต็มที่กับคู่นอนของเรานะครับ หรือว่าเกิดการที่เรียกว่าเสพติด คือถ้าไม่รู้สึกช่วยตัวเองเนี่ยมันไม่มีความสุข มันแปลกๆอย่างเงี้ยครับ การมีสิ่งเหล่านี้เรื้อรังเข้าไปนานๆเนี่ยจะทำให้เคมีในสมองของเราเปลี่ยน โดยที่ตอนช่วยตัวเองนะครับ เวลามันเกิดจุดที่เรียกว่าจุดสุดยอดหรือออร์กัสซัมนะฮะ สมองเนี่ยจะปล่อยสารเคมีออกมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดปามีน ซึ่งโดปามีนเนี่ยมันก็จะปล่อยออกมา ซึ่งถ้ามันปล่อยบ่อยๆครับผม สมองเรามันมีกลไกที่ทำให้เขาเรียกว่าการตอบสนองต่อโดปามีนเนี่ยมันลดลง มันจะเหมือนสิ่งที่เรียกว่าเสพติดอย่างหนึ่ง คือการเป็นว่า เฮ้ย พอฉันช่วยตัวเองเสร็จ ฉันชอบความ feeling นั้น ช่วยเพิ่ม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 เข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเริ่มดื้อต่อโดปามีนนั่นเอง กลายเป็นเราจะเสพติด แล้วก็ทำให้เราพอเราไม่มีการช่วยตัวเองเนี่ย ชีวิตเราก็จะค่อนข้างมีความสุขน้อยลงอย่างเงี้ยครับ เสี่ยงเป็นซึมเศร้าได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการช่วยตัวเองบ่อยจนเกินไปทำให้เสี่ยงเป็นซึมเศร้าได้นั่นเองนะครับ ทีนี้หากใครมีปัญหาเหล่านี้แล้วเราจะรักษายังไง แน่นอนครับผมมันก็ต้องเข้ามาปรึกษากับแพทย์ก่อน ถ้าหากใครมีภาวะซึมเศร้าแบบโหร้ายแรงเลยเนี่ยครับ อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตในระยะยาวได้ ก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์ก่อนนะครับ แต่ถ้าหากใครที่คิดว่าตัวเองกำลังเริ่มมีปัญหาเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ ก็หากใครมีคำถามเนาะก็สามารถเม้นเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมถ้าหากใครชอบสาระดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ